สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อยู่กับชิ้นบายแสงชัยนะคะ มิวค่ะ
โดนัทครับ
ค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราสองคนจะมาพูดถึงเรื่องนี้เลยพี่โดนัทเรื่องของตู้เมนที่เป็น RCBO กับตู้เมนที่เป็น
อ่า
MCB แตกต่างกันยังไง
ตัวตู้เมนไฟฟ้าเนาะหมายถึงตู้ที่ใส่แผงวงจรไฟฟ้าภายในบ้านของเรานะครับ
อืม ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตู้ อ่า แอล พี เนาะตู้ แอล พี ก็จะแยกเป็นตู้ Load Center กับตู้ Consumer Unit แต่ถ้าใช้งานในบ้านทั่วๆไปนะครับ
อืม
เราก็จะใช้เป็นตู้ Consumer Unit ลักษณะตู้แบบนี้
ก็คืออยู่ข้างหน้าเลย
นะครับ
ในหน่วยตู้ไฟฟ้าต่างๆเนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องมีเมนใช่ไหมคะ
อืม ใช่ แล้วก็ในตู้ไฟฟ้ามันก็จะมีเมนเบรกเกอร์เนาะเป็นเมนที่เอาไว้คุมไฟแบบภาพรวม
อือฮึ
ซึ่งตัวเมนเบรกเกอร์นะครับ
อืม
ก็คือเป็นเบรกเกอร์ตัวที่ใหญ่ที่สุด แล้วก็เป็นตัวแรกที่รับไฟมาจากการไฟฟ้า ก็คือต่อมาจากมิเตอร์การไฟฟ้านะครับซึ่งตัวเมนไฟฟ้าเนี่ยก็จะแบ่งอยู่
อืม
สอง ประเภทก็คือเมนเบรกเกอร์แล้วก็เมน
ค่ะ
RCBO
คำว่าตู้เมน RCBO คืออะไรคะ
อืม เป็นตู้เมน RCBO นะครับ ก็หมายความว่า
ก็คืออันนี้นะ ก็คือตัวที่ตู้เราโชว์ก็คือเป็นตัวนี้นะของชิ้นค่ะ
ใช่ อ่ะก็คือตัวนี้นะครับ หมายความว่าตัวเมนเบรกเกอร์ที่ใช้ในตู้ไฟฟ้าของเราใช้เป็นเมน RCBO นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับอ่า อันเนี้ยเป็นเป็นเบรกเกอร์อ่าตัวแม่นะครับอ่าเป็นเมนเบรกเกอร์ส่วนที่เหลือเป็นลูกย่อยครับ
อืม ค่ะ
ลูกย่อยก็เป็นอ่าเบรกเกอร์ธรรมดาหนึ่ง pole นะครับ ส่วนตัวเมนอ่ะก็จะเป็นอ่าเมน RCBO หรือเมนกันดูดเมนเบรกเกอร์เราจะเรียกว่าเมนธรรมดาก็ได้เมนเบรกเกอร์ก็คือใช้เป็นเบรกเกอร์สอง
นี่
pole นะครับ
อ๋อ ใช้เป็นรุ่นสองโพเนาะตัวนี้อืม
อ่าเป็นสอง pole อยู่ตรงนี้อ่าเป็นตัวแรกที่รับไฟจากการไฟฟ้าที่เหลือก็จะเป็นลูกย่อยหนึ่ง pole
อืมอันนี้เราแยกตามลักษณะก่อนนะคะ
ธรรมดา ใช่
ต่อมาค่ะพี่โดนัทในเรื่องของ
มีความเหมือนกันแล้วก็มีสิ่งที่แตกต่างกันนิดนึง ถ้าเป็นเมนเบรกเกอร์ปกติอ่าตัวนี้เมนเบรกเกอร์เนี่ยใช้เป็นสอง
อืม
pole นะครับสอง pole สิบ
ค่ะ
เค เอ นะครับตามมาตรฐานการติดตั้งนะครับของวสท
นี่นี่ อืม
ใช่ครับ เราจะใช้เป็นเมนเบรกเกอร์ สิบ เค เอ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็นภาคกระแสพิกัดตั้งแต่ สามสิบสอง สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบสาม นะครับ ขึ้นอยู่กับมิเตอร์ไฟฟ้าของเราถ้าเป็นมิเตอร์ไฟฟ้า
อืม
ห้าทับสิบห้า ใช้เป็น สามสิบสอง แอมป์ถ้าสิบห้าทับสี่สิบห้า
อืม
ก็ใช้เป็นเมนเบรกเกอร์ ห้าสิบ แอมป์หรือว่า
อื
หกสิบสาม แอมป์นะครับ
ม
คราวนี้ในตัวเมนเบรกเกอร์นะครับ ตัวเนี้ยเขาจะสามารถป้องกันเรื่องของไฟฟ้าลัดวงจร แล้วก็โหลดเกินก็เหมือนกับว่าเราใช้ไฟเยอะมากๆนะครับตัวเขาก็สามารถสั่งตัดได้
อืม อืม
ถ้าเป็นเมน RCBO เมน RCBO ก็คือเป็นขั้นพัฒนานะครับ มาจากเมนเบรกเกอร์อีกทีนึง
อือฮึ
ตัวเนี้ยเขาก็จะสามารถ
ก็คือตัวนี้เนาะ
ป้องกันได้ทั้งไฟฟ้าลัดวงจร
อ่า
กระแสเกิน
เกินอืม
แล้วก็กระแสรั่ว ซึ่งกระแสรั่วนี่แหละครับมันจะทำให้เกิดไฟดูดนะครับ
อ๋อเข้าใจละเข้าใจละ
เวลาที่คนไปสัมผัสสายไฟนะครับก็จะเกิดไฟดูดได้
อืมอืมอืม อืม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  ค่ะ
ก็ทำให้สายไฟร้อนแล้วก็เกิดการไหม้ได้นะครับเพราะฉะนั้นตัว
อืม
Main RCBO อ่ะเขาก็จะเพิ่มมาอีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับ
อือฮึ
ก็คือเรื่องของการป้องกันกระแสไฟรั่วนะครับ
อ่า
มากกว่า
งั้นแสดงว่าอ้าวถ้าเกิดอย่างนั้นฉันก็เอาเมน RCBO สิตัวนี้มันไม่จำเป็นก็ได้ไหมหรือว่ามันขึ้นอยู่กับปัจจัยการ
อืม อ่า
เลือกใช้งานหรือสถานที่ด้วยไหมคะ
อ่าถ้าเป็นบ้านจัดสรรอ่าหรือว่าเป็นเป็นบ้านพักอาศัยที่ที่กำลังติดตั้งใหม่นะครับกำลังก่อสร้างขึ้นใหม่เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะนิยมให้ใช้เป็นเมน
อือฮึ ค่ะ
RCBO เลยเพราะว่า
อ่าก็คือตัวนี้
ฟังก์ชันมันมันครบกว่า
อืม
แต่ถ้าเราอ่าใช้เป็นเมนเบรกเกอร์แต่อยากจะได้ฟังก์ชันเรื่องของการป้องกันกระแสรั่ว
ค่ะ
อ่าหรือว่าไฟดูดเพิ่มเติมนะครับเขาก็จะติดตั้งตัวที่เป็น RCCB เข้าไปในตู้คอน sumer อีกชั้นหนึ่งอ่ะมันก็จะได้ฟังก์ชันที่เหมือนกับเป็นเมน
อ๋อ
RCBO แต่ถ้าเราอยากจะให้มันเป็นแบบฟังก์ชัน
อืมค่ะ
all in one เลยนะครับ ก็ใช้เป็น
ค่ะ
main RCBO ก็ก็จะสะดวกกว่า
นี่คือตู้ Complete Set ของ CHINT หรือว่าเป็นชุดตู้คอน
อ่า
sumer ของ CHINT ซึ่งเรามีสองรุ่นหลักเลยคือ Main MCB กับตัว Main RCBO นะคะนี่เลย
ซึ่งเราก็จะระบุข้างๆไว้เลยว่าเป็นซีรีส์อ่า RCBO หรือว่าซีรีส์เบเกอร์นะครับ
อ๋อ อันนี้ใช่ไหมโอเคมันจะมีคำว่า เอ็น เอ็กซ์ สามสิบ อาร์ ซีอ๋ออันนี้คือย่อมาจาก
อืม
อาร์ ซี บี โอ
RCBO อ่า
อ๋อเข้าใจแล้ว
แล้วสังเกตดีนะครับตัวตู้เป็น RCBO เขาจะติดสติกเกอร์เรืองแสงแบบนี้นะครับ
อ่าอ๋อใช่
อ่า
นี่เขาจะติดเขาจะติดสติกเกอร์ว่า RCBO ดูดรั่วช็อตเกินมั่นใจครบจบในหนึ่งเดียว
ใช่
นี่นะคะนี่ไงเขาก็จะมีบอกอย่างเช่นตัวนี้เขาจะบอกว่าเขามีเมนอะอย่างเช่นเอ่อกล่องนี้นะคะเขาจะเป็นเมนเบเกอร์ห้าสิบแอมป์ก็คือ RCBO เนาะแล้วก็มีลูกย่อยนะคะสิบแอมป์หนึ่งตัวสิบหกแอมป์สองตัว ยี่สิบแอมป์หนึ่งตัวแล้วก็สามสิบสองแอมป์หนึ่งตัวบอกไปเลยนะคะข้างกล่อง
ครับส่วนถ้าเป็นรุ่นเมนปกตินะครับเมนเมนเบเกอร์เขาก็จะเป็นรุ่น เอ็น อี เอ็กซ์ ห้า ซี เอส อ่าซี
อ่า
เอส ก็คือ Circuit Breaker นะครับ
สุดท้ายค่ะฝากให้พี่โดนัทนะคะฝาก trick ในการเลือกตู้เบเกอร์นะคะแล้วก็เบเกอร์ให้ปลอดภัยและเหมาะสมกับการใช้งานหน่อยค่ะ
trick เริ่มแรกนะครับให้เราสังเกตที่ตัวมิเตอร์ของเราก่อนว่าเป็นมิเตอร์พิกัดอะไรอย่างเช่นห้าทับสิบห้า สิบห้าทับสี่สิบห้านะครับอันนี้คือเป็นมิเตอร์สำหรับไฟหนึ่งเฟสถ้าเป็นมิเตอร์ห้าทับสิบห้าเราใช้ตัวเมนเบรกเกอร์แค่สามสิบสองแอมป์นะครับก็โอเคละแล้วคราวนี้ก็จะเป็นมิเตอร์สิบห้าทับสี่สิบห้าก็ใช้เป็นเมนเบรกเกอร์ห้าสิบหรือหกสิบสามแอมป์ซึ่งเบรกเกอร์จะเป็นเมน
อืม
RCBO หรือว่าเมนเบรกเกอร์ก็ได้นะครับตามตามความเหมาะสมของการใช้งาน
อืม โอเคค่ะก็สำหรับใครนะคะที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วนะคะมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาถามชิ้นบายแสงชัยได้นะคะหรือว่าตอนนี้ค่ะชิ้นมีช่องทางการจัดจำหน่ายเยอะมากเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นห้างร้าน dealer พันธมิตรของเรานะคะแล้วก็ทางออนไลน์ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จบลงเพียงเท่านี้แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ